สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ ผมอนันต์ทั่วครับ พาพี่น้อง จากเด็กงัว ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะมาเบิ่งเอางัวนะครับอ่ามื้อนี้มาเบิ่งงัวอยู่ฟาร์มหยังครับ
เอ็น เอฟ Farm ครับผม
เอ็น เอส
เอ็น เอฟ Farm ครับ
เอ็น เอฟ Farm
ครับผม
โอ้ M เอ็น
ครับ
เอส Farm นี่อยู่พิกัดอยู่บ้านไหนครับนี่
ครับบ้านอ่า บ้าน แบ้งดงครับตำบลแบ้งดงครับผม
บ้านแว้งดงตำบลแว้งดง
ครับ
อำเภอยางศรีสุราษฎร์
ครับผม
จังหวัดมหาสารคาม
ครับนี่ครับ
อ่าบัดนี้ผมอยู่กับเจ้าของฟาร์มเลยนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ขอทราบชื่อนะครับ
ครับซื้อนุครับผม
ชื่อนูนนะครับเนาะ
ครับผม เอ็น เอฟ Farm เนี่ยแหละครับผมครับ
อ่าครับ เอ็น เอฟ Farm
ครับผม
อ่าพี่น้องอยากได้เด้อครับต่อจากนี้ไปครับงัว
ครับ
เอ็น เอฟ Farm ครับของนายนูนี่ครับเนาะ สิมีตัวดีตัวงามราคาสิเป็นจังไดครับผมก็สิพาเบิ่งไปเรื่อยครับเนาะมื้อนี้เบิ่งเอาอยู่ฟาร์มเลยเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องคันอยากได้ครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้เด้อครับเด้อเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ อันพี่น้องอยากติดตามฟาร์มเพิ่นอยากมาเบิ่งก็มาได้เนาะบ้าน
ครับผมบ้าน
ตามที่แจ้ง
ครับผม
บัดนี้ช่องทางติดต่อไม่อย่างแน่ครับช่องทางติดต่อ
ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยครับผม
ฟงเฟซเด้ครับ
ครับอ่าช่องเฟซกับ เอ็น เอฟ Farm คือกันครับ
เอ็นเอฟฟาร์มไลน์เด้ครับ
ไลน์กับอ่าเบอร์โทรครับผม add เบอร์
เบอร์นี้เลยเนาะ
ครับผมเบอร์นี้เลย
อ่าแอดมาเบอร์นี้นะครับเด้อพี่น้องอยากได้ข้อมูลต่อไปนี้ครับ
ครับผม
อันไหนบ่ชัดเจนบ่ถูกต้องครับสามารถโทรเช็คสอบถามได้หรืออยากให้ เอ็น เอฟ Farm ในนูนี่ ให้เบิ่งว่าไลน์ให้เบิ่งแน่กะเบอร์ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับผมครับ
เอาเบิ่งกันตัวแรกเลยพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเป็นแม่ลูกลูกเพศผู้เนาะ
ครับผม
ลูกสีแดงแม่เพิ่นเป็นงัวไทยเลยเนาะ
ครับผมครับ
แม่ไทยงัวไทยครับโอ้ตัวนี้ท้องเลิกดีครับตัวนี้ ลูกไส้ด้วยครับ ลูกไส้มันได้ลูกไส้ลูกตัวใดเพิ่นเนาะครับนี่
ลูกอ่าลูกตัวที่สองครับใน
ลูกโตที่สอง
ในในท้องตัวที่สามครับผม
โอ้บ้านพร้อม
ครับแมนครับ
มีใบบ่ครับได้ทอง
มีมีใบครับผม ซี วาย หนึ่งสามสามครับผม
สี่ วาย หนึ่งสามสามของเบิ้งใบนะครับ
ครับผมครับร้อยครับประกันท้องสามเดือนครับผม
อืมอ่านี่นะครับ เพิ่นทับพอนี่ไว้นะครับแม่นี่ สี่ วาย ครับประมาณศูนย์กับหกได้ไปน้องหนึ่งสามสามโอ้คนใดเคยเห็นลูกเลยนะครับเนี่ย อามือทับสามสิบกันยายนหกสี่ครับกำหนดคลอดไว้สิบกรกฎาคมหกห้านับจากมือทับมาหอดมือนี้จักเดือนแล้วครับ
สามอ่า ประมาณสามเดือนนะครับผม
มาสามเดือน
ครับผมแมนครับผม
กันยา
ครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวาอ่าครับสามเดือนเนาะ
ครับผม
มีคลิปตรวจทองไหมครับเนี่ย
มีครับผมมีคลิปตัวของ
โอ้แม่นี่มีคลิปตรวจทองครับ
ครับ
มันนี่ขอราคาเลยครับเปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ เจ็ดสิบห้าครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพันครับแม่ลูกลูกผู้พร้อมในทองครับ
ครับ
ลูกซีไว้หนึ่งสามสามครับพี่น้องทัดไปแล้วไปรุ่นเลยเป็นตัวแม่ตัวผู้เนาะครับเนาะแดงบ่แดงครับ
ครับ ครับ ซื้อสองได้สามครับผมครับ
รุ่นเอา โอ้ตัวนี้ความสูงแรงเลยครับเนี่ย
ตัวนี้ก็จะอยู่ว่าง ร้อยสี่สิบนี่บ่ครับผม
อืมสิมามาร้อยสี่สิบเลยเนาะ
ครับ ครับผม
นมชัดดีครับพี่น้องนมชัดดี สภาพเล็บใส่ได้ครับ
ครับ
ลูกเพิ่นนี่โอ้แดงคักแดงแน่เนาะ
ตัวนี้แต่ว่าเล็บข้างหน้ามันจะเป็นนั่นน้อยหนึ่งครับผม
โอ้นี่ครับเล็บข้างหน้าด้านขวาครับ
ครับ ครับผม
บิดครับ
ครับ
มีมีกีบหนึ่งเนาะ
ครับสองสองสองข้างเลยครับผม
ทั้งสองขางเลยบ่
ครับข้างหน้าทั้งสองข้างเลยครับพี่
อ่าครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ครับเนาะยังเสียว่าได้อันนั้นกันครับผม
โอ้นั่นครับเล็บ สภาพเล็บด้านหน้านี่บ่บ่นางฟ้าเด้อเด้อสิมีบิดบิดนิดนึงเนาะ
ครับผม
มันสั่นถ้าพี่น้องบ่ตีว่าเล็บแบบนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า
ครับ
เขาแต่งได้
ครับแต่งได้ครับผม
หมู่นี่แต่งได้เนาะ
ครับผมแต่งได้ครับผม
แม่ลูก
ไปรุ่นเอาลูกมันครับผม
ลูกเพศผู้ ในท้อง ซี วาย หนึ่งสามสาม
ครับผม
ท้องมาแล้วสามเดือน
ครับ
ตรวจท้องรับประกันท้องตำหนิมองใดมีอีกบ่ครับ
ก็มีมีซ้ำนี่ครับ เฉพาะเล็บอย่างเดียวครับผม
อืม มีตำหนิเนาะ
ครับการให้ลูกก็แดงดีครับผม
รัก อืม ประเภทไทยลูกนี่ <laughs> แดงครับก็เจ้าของได้พี่น้อง
ครับ
ไอ้ว่าพี่น้องแดงแสบตาบัดนี้ ซี วาย หนึ่งสามสามแห่งแดงครับเนาะ
ครับผม
ไปรุ่นเอาเป็นตัวแม่ตัวผู้เด้อครับรุ่นเอารุ่นเอาบัดนี้ ราคาเท่าไหร่กันอีกทีนึงครับ
อ่า คู่นี้ครับ ซื้อสองได้สามเปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ด หมื่นห้าพันพี่น้องเอ้า
ครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพันครับได้สามตัวแน่นอนครับ
ครับผม
รับประกันให้เรียบร้อยครับ ซี วาย หนึ่งสามสามในทองผู้คังเลยครับบัดนี้ เอามีตำหนิอยู่ขาแม่เพิ่นเนาะครับนี่ตำหนิครับมีตำหนิ
ครับผมครับ
พี่น้องมักแต่งกับไปแต่งเอาเนาะ
ครับ อย่างอื่นก็รับประกันให้หมดนะครับผม
บรรทายหนานี่ครับมีบรรทายหนาอ้างดีอ้างดี นี่ครับป้อยหางใส่ได้นะครับเนาะให้ลูกแดงคักแดงแน่ตีเนาะ เบิ้งตัวที่สองเลยครับ อ่ะครับมาเบิ้งตัวที่สองตัวนี้ก็เป็นงัวไทยบ้านเท่านี่แหละ ตัวนี้ ราคาเปิดไปซ้ำนะครับ
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้ เดี๋ยวนะครับผม <laughs> อ่า ตัวนี้เปิดไว้ ห้าสิบสองครับผม ตัวนี้ครับ
ห้าหมื่นสองพัน
ครับผม
ทองบ่ครับนี่
ทองครับ รับประกันทองขึ้นกันครับผม
ตัวนี้เป็นงวดทองครับเปิดไว้ห้าหมื่นสองพันผมจะพาเบิ้งทับพอได้ไหมครับ
ครับผม ครับผม อันนี้ก็มีคลิปซะคลิปคลิปเศร้าให้พร้อมครับผม
อ่ามีใบทับบ่ครับนี่
ใบทับอามีครับผมมีครับเป็น
อ่าขอขอเบิ้งนะครับเนาะ เอาเบิ้งทับพอได้ไหม
แม่นมันใบนี้มันเดี๋ยวนะครับผม
อ่าเบิ้งเบิ้งชัดๆนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ให้พี่น้องเบิ้งใบทับพร้อมนะพี่น้องเนาะถ้ามีใบทับมันจะค่อย มันค่อยการันตี
ครับ ครับ
เอามาแล้วครับแม่นี่ปีศาจแดง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเด้อ
เห็นปะ
โอ้ผมว่ามันมันแบบนี้ <laughs> ผมเมื่อกี้ก็มีใบน้ำครับผม
เอาครับครับนี่นี่ครับมาแล้วครับบัดนี้
ครับ ครับผม
บ่แม่นปีศาจแดงครับ <laughs> พริกแดงครับ เอช เค ครับบ่ต้องห่วงนะครับตระกูล เอช เค บาโวครับห้าแปดหนึ่ง เอาเบิ้งมือทับครับสองมิถุนายนหกสี่ครับกำหนดคลอดไว้สิบสองมีนาคมหกห้า มีใบมีเบอร์มีหลอดครับเบอร์โทรศัพท์หมอทับก็มีนะพี่น้องเนาะสามารถโทรเช็คสอบถามได้นะครับเนาะจากสองมิถุนายนมาฮอดมือน้ำเฮานี่จักเดือนแล้วครับนี่
ครับอ่าหมอเพิ่นมาเศร้าไปเจ็ดเดือนเลยครับผมมีคลิป
สี่เดือน โอ้ได้เจ็ดเดือนแล้ว
ครับผมมีมีคลิปเศร้าให้พร้อมครับผม
โอ้เพิ่นว่าเจ็ดเดือนป่ะ
แม่แม่นครับผมในเครื่องมันมันโชว์เจ็ดเดือนว่าซั่นนะ
อืม มิถุนาหกสี่นะครับนี่
ครับครับ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเจ็ดเดือนแล้วพอดี
ครับผมครับ
อืมครับถูกต้องครับเป๊ะ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นสองครับผม
ห้าหมื่นสองครับแม่นี่ยืนสวยยืนงามครับการจับระเบียบร่างกายขาตรงดีนะครับปันง้วประกวดนะครับเนี่ยเอาขอบตาดำครับขอบหัวดำหน้าขาไม่ดำครับโบดหน้ามีบางส่วนนะพี่น้องเนาะหน้าแดงครับนี่หน้าแดงความสูงร้อยสี่สิบอยู่เนาะ
ครับ ครับผม
เอาไว้ร้อยสี่สิบขึ้นเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้สำนีก่อนนะครับเนาะ
ครับร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับผม
พี่น้องวัดเอา
ครับ
นี่ครับผิวหนังเกลี้ยงดีครับผิวหนังเกลี้ยงดีบรรทายหนาโคนหางไงเด้อครับนี่แม่นี่โคนหางบักไงเลยเครื่องอมนะครับเนาะโคนหางไงลำหางตรงลงมาฝ้อยหางหอดเรียบน้อยพอดีพอดีสภาพนมเบิ่งจากสายตาเห็นอยู่นี่นะครับนี่ดีซีเต้าน้ำใต้น้ำลางมีเรื่องให้เห็นแล้วครับแม่นี่ท้องลูกที่ไหนครับนี่นี่
อ่า ลูกแรกเลยครับผม
โอ้เป็นท้องลูกแรกตัวได้สดตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับ
ได้สดได้สดได้พี่น้องไปรุ่นเอาได้ครับลูกเอชเคเนาะ
ครับผม อ่า ลูก ครับแมนครับผม
เจ้าบาโวนบ่
ครับผมพริกแดงครับผมแมนครับ
อืมครับพริกแดงครับบ่ต้องห่วงนะครับเลี้ยงแดงโอ้ตัวนี้มาเด้อครับมาแล้วเด้อลำตัวเพิ่นมาแล้วครับสวยสวยหลังตรงขาตรงหน้าขามีดำครับนมนี่ชัดๆเลยเด้อพี่น้องเพิ่นอืมราคานี่ครับหน้ารุ่นหน้าเรียนหน้าร่องนะครับพี่น้องซื้อไปรุ่นเอาตัวแม่ตัวผู้ผู้ใดไปก็ให้เป็นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเอาถ่ายคลิปไว้ <laughs> ถ่ายปีคลิปถ่ายปีนี่มีแต่งามเลยครับง่วงมื้อนี้เนาะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับพี่น้องเบิ่งอยู่นี่เนาะนี่ครับโอ้สวยสวยไหมนี่เอาราคาโอ้หางกหางใหญ่เนาะ
ครับผม
กหางใหญ่ครับพี่น้องนะเบิ่ง
ครับ
โอ้กหางใหญ่ครับกหางใหญ่บรรทายนั่นหนาครับบ่งบอกว่าปูนรุ่นพันธุ์เพิ่นมาดีเติบอยู่แม่นี่เนาะนี่ครับราคาห้าหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
ห้าหมื่นสองครับผม
ห้าหมื่นสองครับ
ครับผม
มักหักมากนะครับเนาะ
ครับครับผม
เบิ่งโตต่อมาได้อครับบัดนี้หนาขึ้นหนาขึ้น <laughs> ตัวนี้บามันหัวกินครับติดหลายนะครับติดบามันมาหลายเด้อตัวนี้ติดหลายนี่ครับผลเบิ่งทองตัวนี้ก็งัวทองบ่ครับ
ครับ อ่า ตัวนี้รับประกันท้องคือกันครับ
ตัวนี้ก็รับประกันทองรับประกันม่านเถื่อนครับแต่ว่าตัวนี้หันเป็นพอบ้านบ้านมันบ่
ครับ ครับผมแมนครับผม
บ่มีใบไห้ครับเป็นงัวทับไทยบ้านเท่านี้ล่ะ
ครับ
ทับไทยบ้านก็สิทับพอพันหมูเขาแก่ทับนี่ตัวเนาะ
ครับผมแมนครับ
ก็สิบ้านมันนี่ครับความสูงหลายไปหน่อยเนาะสี่สิบเนาะ
ครับ ประมาณนี้ครับผม
ความสูงร้อยสี่สิบบวกครับให้ร้อยสี่สิบบวกไว้ก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
ราคาเปิดไปส่ำใดครับเนี่ย
อ่า ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นสามครับผม
หกหมื่นสามพันอ่าพี่น้องหกหมื่นสามพันครับบามันหูกินหลายคนหลายท่านถามมาครับเป็นว่าพี่น้องมาท่าวังก็ดูหมู
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เนื้อหลายครับโอ้หน้าตาครับนี่
หนา ครับผม
ขอบตาดำครับขอบหูดำหน้าขาไม่ดำโอ้ตุดติดบดติดดำหลายตัวตัวนี้เนาะ
หนาบด ครับ ครับ
คุยหลังคล้องคล้องหลังมีดำดำนี่พี่น้องค่อยหลังแผ่นหลังกว้างครับเลยแผ่นหลังกว้างนอกตั้งโจโก้ครับขาตรงเรื่องยาวอาลาดครับหนาตึบพุ่น
ครับ ครับ ครับ
คุณดีตัวนี้เนาะ
ครับผม ตัวนี้มันได้หนาครับผม
นี่ครับ ได้หนานะครับตัวนี้ได้หนาดิคุณท้องจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ อ่า ท้องแปดเดือนครับผม
ท้องแปดเดือนโอ้ใกล้แล้วตัวนี้ไหม
ครับ
กะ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 ปีใหม่เนาะ
ครับผมแมนครับผม
หลังจากมืออื่นมือฮื้ออะไรพี่น้อง
ครับผม
ปีนาคอด
ครับผม
ปีนาคอดครับนี่โอ้ยืนดียืนงามครับขาตรงทั้งข้างหน้าขาหลังเลยเนาะ
ครับผม
ขาตรงดี
ครับผม
เอาตัวนี้ไม่ตำหนิยังครับตัวนี้
ตัวนี้อ่านมมันก็มีมีติ่งน้อยหนึ่งครับผม
โอ้เป็นนมติงเอ้า
ครับ ครับผมเป็นเม็ดข้าวโพดครับ
หลายคนหลายท่านหาอยู่เลยครับง้อนมติงนี่
<laughs> ครับ
เพิ่นว่ามันให้ลูกดี
มันก็เบิ่งแล้วครับกับบ่ซ้ำว่าติ่งแต่มันเป็นนั่นครับผมยุทธานมมันน้อยเดียวครับผม
โอ้ยมันตีปีน่ะบ่แม่นบ่
ครับ
มันน่ะตุ้มขี้มังวันไหมพี่น้องบ่ถือว่าติงเนาะ
ครับผม <laughs> ครับครับ
บ่ถือว่าติงนะครับเนาะ
ครับ
มูนี่ตัวละมูให้ลูกดีมาเบิ่งมันท่ายักบาทครับโอ้เครื่องดำเลยครับกกหางใหญ่ฝ้อยหางบ่อูรวมอะไรครับเนี่ยหอดเครื่องแข็งนะครับแต่ว่านมนมดีนะครับพี่ติงนี่น้อยหน่อยนึงนี่นี่ไม่นี่ได้หนาได้พี่น้องเด้อได้หนาในราคาเท่าไหร่ก็ครับอีกทีนึง
อ่าตัวนี้เมื่อกี้ผมแจ้งไว้เท่าไหร่เนาะครับเปิดเปิดไว้หกหมื่นสามพันครับผมตัวนี้ครับผม
หกหมื่นสามพันครับ
ครับรับประกันท้องครับแปดเดือน
เอา วันนี้ตัวนี้แจ้งผิดครับตัวที่ผ่านมาแจ้งผิดแจ้งไหมครับ
ครับ ขอโทษหลายๆนะครับไอ้ตัวนี้ครับผมตัวนี้เปิดไว้อ่าห้าหมื่นเก้าครับผม
หาหมื่นเก้างานว่าว่าหาว่าหาหมื่นสองเนาะ
ครับ ครับแมนต่อรองได้ทุกตัวแล้วครับผม
วางหันว่าหาหมื่นสองบันนี้หาหมื่นเก้าด้วยครับเด้อเอาครับนี่แจ้งผิดบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับผิดพลาดกันได้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับผมจดไว้มันหลงหลงโตกัน
เออจดไว้อยู่แต่ลืมธรรมดามันหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมหลงโตกัน
เอาครับมักตัวใดโทรมาต่อได้หมดเนาะ
ครับต่อรองได้หมดทุกตัว
ส่งได้บ่ส่งบ่ครับราคานี้ส่งบ่
อ่าราคาส่งเดี๋ยวส่งจังค่อยคุยกันไกลๆนะครับเนาะ
อ่าราคา
ครับผม
ส่งค่อยคุยกันไหมเนาะ
ครับผมแต่ว่าในอำเภอย่างศรีสุราษฎร์เฮากะส่งฟรีนะครับผม
ส่งให้ฟรีครับแถวย่างศรีสลัดติดๆนะเสียนี่ก็
ครับผม ครับ
ให้ฟรีเนาะมันใกล้กันเนาะ
ครับครับผมเดี๋ยวจังค่อยคุยกันระยะทาง
แถวหน้าเสียหน้าดงอยู่ใกล้กันนี่เนาะเอาเบื้องตัวต่อไปเลยครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
แม่นี่สถานะภาพเพิ่นโสดเพิ่นจะไรครับนี่
ครับ อันนี้ก็รับประกันท้องคือกันครับผมตัวนี้สี่เดือนครับผม
แม่นี่ทองคือกันนะครับทองจักเดือนแล้วครับนี่
สี่เดือนครับผม
เป็นงัวทองใดเนาะครับนี่
ครับผมอ่างัวผมว่ามันโตมันท้องแรกบ่ครับผมเบิ่งมันคือท้องท้องแรกท้องแรกเลยครับผมผม
อืม สิเป็นทองแรกเนาะแต่ว่ามีเขาก็เบิ่งยากๆจักหน่อยบ่มีกันเด้อเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่ะทับกับพ่อได้ครับ
ครับ
นี่ใบทับด้วยครับเด้อโอ้ย
ครับผม
ลมเอาตัวขอไปครับ
แต่ว่า
อ่าสติงเล่ครับนี่เจ้าสติงเรนะครับจากปูฟาร์มครับนี่ครับนี่สติงเล่แดงจึงคืนนะครับนี่มือทงมือทับเพิ่นกับวันที่ยี่เอ่อทับครั้งที่สองตัวนี้
ครับผม ครับผมครั้งที่สอง
ทับสองเทียพี่น้องตัวนี้
ครับ
ทับครั้งที่สองวันที่สิบสิงหาหกสี่อ่านี่ครับกำหนดคลอดไปวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมหกห้าครับไปเดินหาครับหลังเมษานะครับหลังเมษาครับก็หลังสงกรานต์เขาก็เบิ่งลูกเลยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้รับประกันทองกันปะครับ
รับประกันท้องครับผม
รับประกันทองด้วยครับตัวนี้เด้อจากสิงหาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสี่เดือนเนาะ
ครับผม
แม่นี่ทองมาสี่เดือนครับความสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับมูนี่ตัวนี้อาจสี่ร้อยสี่สิบสี่บวกพอละครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ได้ยาวเลยครับได้ยาวได้เลิกได้ยาวได้เลิกนุ่มดีดีแม่นี่ออกสีนวลๆไหมพี่น้อง
ครับ ครับ
หน้าขาดำครับขอบหูบ่ติดขอบตามีติดดำนะครับเนาะ
ครับ
นี่มาเบิ่งเครื่องเพียดเครื่องเพียดอมครับเครื่องเพียดอมโอ้ลำหางโค่นหางใหญ่ครับลำหางตรงฝ้อยหางสวยตัวนี้เนาะสภาพนุ่มดีราคาเปิดไปซ้ำไหนครับนี่
อ่าตัวนี้ รับประกันท้องสี่เดือนนี่เปิดไว้เจ็ดหมื่นสามครับผม
เจ็ดหมื่นสามพันครับพี่น้องมีร้อยสี่สิบห้าชน
ครับ ครับ
หน้าแดงด้วยครับตัวนี้หน้าแดงจึงครึ่งได้นี่ครับ งัวกับจึงเชียงได้พี่น้องเล็บบ่มีซี่บ่มีเพิ่งดีเนาะ
ครับผม
ตามที่เห็นอยู่นี่ครับอืมเล็บดีเล็บดีงวดนี้หนังหนาดีครับสุขภาพดี
ครับ ครับ
เอาหมู่บ้านนี่พ่อเบิ่งโอ้หลังครับ
ครับ
หลังเปลี่ยนเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
หลังกว้างครับแผ่นหลังกว้างไม่นี่ยาวด้วยครับแต่ยาวได้สูง สีนวลๆแล้วพี่น้องเนาะเอาราคาอยู่ที่เจ็ดหมื่นบ่ก่อน
ครับผมเจ็ดหมื่นสามครับผม
เจ็ดหมื่นสามพันแหละพี่น้อง
ครับผม
ค่าเบิ่งรอบๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเจ็ดหมื่นสามพันโอ้
ตัวนี้รับประกันทุกอย่างแล้วครับผม
บรรทัยหนาตึบเลย
ครับ
สามตัวทองมันนี่รับประกันหมด
ครับ
ตัวแรกกันรับประกันเนาะ
ครับผม
แม่ลูกทองคือกัน
ครับ
สี่ตัวด้วยครับ ทอง นี่อ่ะพี่น้อง สวยๆงามๆสิครับแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่ไข่ครับท่านใดอยากได้ง้อไปเป็นแม่บอกครับนี่แม่นี่สองแม่ต่อมานี่ครับดีมาสุดโตนะครับเนาะ นี่ครับบัดนี้ผ้าเบิ้งโตต่อไปเลยเนาะพี่น้อง โตต่อมาครับบาดเนี่ยออกสีแดงๆมุมๆ ตัวนี้ก็ทองคือกันพะนะ เป็นงัวทองคือกันเด้อพี่น้องบัดนี้ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบสามซีซีนี่ครับขึ้นเนาะ
ครับ
นอกตั้งโจโกได้ตัวนี้นะนอกเนาะ นอกง่ายตัวนี้ครับ หน้าตาโอ้ขอบตาดำครับขอบหูดำหน้าขามีดำติดโบดหลายครับตัวนี้ พ่อมีลายๆเนาะพี่น้องเนาะนี่เครื่องเพชรเพิ่นนะครับนี่ เครื่องเพชรเพิ่นก็ดำ พูดอะ ลูกได้เนาะครับในท้องนี่
อ่า ลูกตัวที่สองเลยครับผม
ลูกตัวที่สองในท้องนะครับเนาะ
ครับแมนครับ
นี่โอ้เครื่องเพชรดำล่ามครับกกหางคนหางใหญ่ ห้อยหางบออูรัวนะครับเครื่องแทง ลูกตัวที่สองในท้องครับแม่นี่ได้เงาได้ได้เฟรมดีได้ไหมนี่เนาะ โครงสร้างดีครับแม่นี่สูง มีร้อยสี่สิบสี่สี่ผ่าพอแล้วครับนี่ ราคาเขาเปิดไปสำเร็จครับนี่
อ่า แม่นี่รับประกันท้องห้าเดือนเปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับผม
ท้องหาเดือนครับ รับประกันท้องหาเดือนเปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าขอเบิ้งใบทับเพิ่นนี่ครับ
ครับผม
พอพันดังเด้อครับบัดนี้ นี่เห็นตัวรูปกูหูตัวนี้
ครับผม
บักซีไว้ศูนย์กับหกครับ
ครับผม
โชคนี่ลิมิตฟาร์มไปน้องเนาะ
ครับ
เออไอ้มดเอกเด้อครับอยู่ในท้องแม่นี่อุ้ยแดงคักแท้ๆเด้อบัดนี้
ครับ
ออกมาเป็นตัวแม่หน้าหนายนครับแสนกว่าครับ
ครับ แม่โครงสร้างดีครับผม
แม่ลูกโค้งนี่ครับโค้งสร้างดีแม่นี่สูง
ครับ
เงา
ดูขาใหญ่ครับผมครับ
เฟรมดีขาใหญ่
ครับ
ได้ซีไว้ ได้ทองพี่น้องบัดนี้ทับไว้วันที่สองกรกฎาคมหกสี่ กำหนดคลอดไว้วันที่สิบสองเมษายนปีหน้าเมษายนนี่ครับนี่ รุ่นเอาเลยซีไว้ศูนย์กับหกครับ มีกำไรแน่นอน <laughs> ได้ไปครับนี่ ซี วาย ศูนย์กับหกเด้อในทองครับราคาเท่าไหร่ก่อนครับแม่นี่
อ่า แม่นี่เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพันแม่พี่น้อง
ครับผม
แม่นี่เฟรมงามเลยครับ
ครับ
โครงสร้างดีเฟรมสวยโครงสร้างดีครับนี่ขาแข้งขาใหญ่ เล็บกับสภาพดี โอ้เจ็ดหมื่นห้า ลูกสีไว้ในท้องครับรับประกันท้องหาเดือนเลยเด้อพี่น้องนี่ โอ้ เนี่ยพันแม่บอกอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ลูกตัวใดบุญในท้องเพิ่นที่ก็ได้เขาดอยได้จังน้อยเนาะ
ครับแม่นครับเขาอยากดอยแหน่จักหน่อยครับ
เขาสิดอยได้จังน้อยครับก็สิแม่นลูกสองมั้งเฮ็ดจังได
ครับผม
เพราะว่าผิวมันดีๆอยู่ไหม
ครับ
ผิวดีๆหนาก็กินเกลี้ยงอยู่ครับเป็นแม่ลูกสองเนาะ
ครับลูกตัวที่สองในท้องเลยครับผู้เจ้าของเพิ่นว่าครับผมครับ
ครับ มันท้ายหนาตึบด้วยครับนี่ ถ้ารุ่นเอาลูกสีไว้เด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวแม่ตัวผู้แค่นั้นเนาะ
ครับ
ตัวต่อมาครับเป็นงัว ท้องว่าง เป็นงัวพี่น้องเอิ้นว่างัวดูกหมูอีกตัวหนึงด้วยครับนี่บามันหกกิน ขอบตาดำครับหน้าขาดำขอบหูดำโบดโบดด้วยครับอ่าโบดแดงๆนี่ครับนี่เป็นงัวทองว่างความสูงกับมีร้อยสี่สิบบวกลำตัวยาวครับหนาหนา แม่นี่ดีหนาเลยเนาะ
ครับหนาครับผม
ท่านขึ้นไปท่านขึ้นท่านอย่างไป
อ่าผสมไปแล้วเด้อครับ ผสมไปเมื่อแปด ธันวาที่แล้วนี่ครับผม
โอ้สมเด็จพ่อหน่อยเนาะ
ครับแม่นครับผมเพิ่งพัน
แต่พันพันรอบขอเบิ้งขอเบิ้งใบนะครับ
ครับใบผสมเดี๋ยวนะครับ
ผสมไปแล้วครับนี่ หลังแดงจึงคืนนี่ครับแม่นี่ตัวนี้
เดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บหนึ่งครับผม
ขอบ โอ้ขาดำครับขาดำใส่กำไลขามาพร้อม ตัวนี้ฝ้อยหางงามงาม หางอูหลัวงามงามครับ เอามาเบิ้งนะครับนี่ปีศาจแดงครับ พี่แสดครับพี่แสดหนึ่งสามศูนย์โอ้พี่น้องพี่แสดลูกบักไงด้วยครับนี่
ครับ
ลูกบักยางหนาด้วยครับนี่พี่แสดดิ
อืม ครับ
เมื่อวานเมื่อก่อนผมพาบังลูกพี่แสดเขาใหญ่ครับใหญ่แน่ครับเติ้งไงเติ้งแดงครับแม่นี่อีกไปรุ่นเอาครับนี่ เพิ่นหัวจะทับไว้เดือนน้ำเฮานี่เนาะ
ครับ
นี่นี่เขามันทับไว้นี่ แปดธันวานี่ไหมครับยังพันครบรอบครับ
ครับผม
กำหนดคลอดกับหกหากันยาหกหาเนาะลงหน้าพอดีเนาะ
ครับ
นี่ครับ ช่วงวานเข่าพอละพี่น้อง
ตัวนี้งามครับผม รับประกันตำหนิทุกอย่างเลยครับผม
โอ้แม่นี่ไหม
ครับ
ปานหมู <laughs> มันหนาครับแม่นี่หนาแข้งขาดีด้วยครับไปใกล้ดีไปหน่อยเนาะ
ครับผม
นี่ครับนี่ เพื่อหลังนี่ไม่ต้องห่วงนี่พี่น้องหลังนี่ หลังนมนี่แหม ตีเต่าบ่มีอย่างนี้เนาะพุ่นอ่ะ มันสิทธิ์แมงวันออกจากนั่นครับอยู่กับป่าเนาะฟาร์มเฮาเนาะ
ครับผมอยู่กับครับ แม่นครับ
นี่ก็เพิ่นเพิ่นมากองฉี่ไว้จังซี่ครับแมงวันสิมีเนี่ยจะน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่ครับเอ้าราคาเท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
อ่า ตัวนี้เปิดไว้ในราคาท้องว่างนะครับผม ถ้าติดรุ่นเอาครับผม ห้าหมื่นเก้าครับผม
โอ้น่าสนน่าสนหลังเปเลยครับห้าหมื่นเก้าพันครับ
ครับผม
ราคามูนี่ต่อได้หมดเนาะ
ครับผม ต่อรองได้ครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันเด้อครับนี่
ครับผม ต่อรองได้ครับผม
เอา มาเบิ่งเอาอยู่หน้าคอกครับเบิ่งอยู่ในคลิปบ่สะใจบ่เต็มตา
ครับ
มาเบิ่งเอาตัวจริง
ครับ
ว่ามันคือหน้าปกบ่นะครับเนาะ
ครับผม ครับ
มาเบิ่งมาต่ออยู่เพียงดีหลายเนาะ งามเด้ไม่นี่หนางามเด้ ลำตัวหนาครับแผ่นหลังกว้างบันท้ายนี่โอ้หนาตึบเลยครับพี่น้อง
ครับ
ในราคาสำนีครับ มาครับบัดนี้สุดท้ายท้ายสุด ปานเอาสีท่าไว้นี่ครับบัดนี้ <laughs> หัวหลุนธรรมชาติเลยบ่นี่เฮ็ดจังได๋
ครับแม่นครับธรรมชาติเลยครับผมตัวนี้บราห์มันเลือด
โอ้ ยโอ้คุณพร้อมตัวนี้ไหม
หลายครับผมแม่นครับผมสูงเลือดสูงนะครับตัวนี้ครับ
มีครับมันตีเป็นงัวมันงัวเอฟติเฮาบ่ได้
บ่อ่า
บ่ได้ตีเนาะ
บ่ครับบ่ได้ตีครับผม
เป็นงัวท้องว่างบ่ครับนี่
ครับงัวท้องว่างครับผม
ปาดครับบัดนี้
ตัวนี้เอาไปผสมเอาเลยครับผมตัวนี้ครับผม
เลือดมาสูงเด้อครับบัดนี้
ครับ
เบิ่งบันท้าย
หนาใหญ่ครับ
เบิ่งโค่นหางเครื่องดำปีเลยครับ เป็นงัวท้องว่าง
ครับผม
เป็นงัวสาวแม่นบ่
ครับผมแม่นครับผม
พร้อมผสม
พร้อมผสมครับผม
หนาคักหนาเนี่ย นี่ครับโอ้ใหญ่ครับใหญ่หนาเลิกเงาหัวหลุนธรรมชาติท้องว่างพี่น้องไปรุ่นเอานะครับเนาะ สภาพเล็บครับเล็บหลังนี่ นี่ครับเงาเงากว่ากันเล็บหนึงเนาะด้านซ้ายนี่ครับ
ครับผม แล้วก็นมนมมีติ่งหน่อยหนึ่งครับผม
ไหนครับ โอ้นมมีติงครับนี่
ครับผมตัวนี้นมมีติ่งครับผม
นมมีติง อืม นี่แหละค้นหาอยู่นี่นมติงโอ้มันท้ายหนาอีหลีเนาะ
<laughs> ครับผมแต่ว่าเรื่องโครงสร้างเรื่องอย่างนี้บ่ต้องห่วงเลยครับสำหรับผู้สิไปเอา
มันเป็นงัว เอฟ หนึ่งหุ่นตัวนี่คือมันตีเนาะ
ครับผมถ้าจะเอาไปทับเอาลูกเนี่ยสบายเลยครับผม
เอฟ หนึ่งเอฟ สอง มันได้พี่น้องนี่
ครับ
นี่คุณที่ดีเด้
ครับคุณดีครับผม
ว่าหันต้นหันไล่ต่ำมันครับ
ครับ
<laughs> มันเตียนมาใส่ผมเนาะผมก็จับยับออก
นมเป็นติ่งหน่อยหนึ่งกับเล็บมันยาวครับแต่งได้ครับเล็บ
เล็บหนานี่มีขี้กันนิดนึงเนาะ
ครับแม่นครับ
คันพี่น้องมักเล็บงามก็คือแต่งเอาบ่
ครับแต่งเอาได้ครับผมครับ
อืมแต่งเอาได้เนาะครับเนาะ
ตัวนี้โครงสร้างดีครับผมขั้นบ่ตีเรื่อง
โอ้งามงามงามครับมองนี่
เล็บเรื่องนี้ครับ
พอพอตัวงามตัวสุดท้ายเลยครับพี่น้องหลังนี่แผ่นหลังนี่โอ้โหครับเบิ่งแผ่นหลังพี่น้อง คุณครับคุณแน่นี่ครับนี่ ครับแต่น้ำลังลื่นเงาอาดลาดครับนมมีติงครับนั่น ปิปิ เล็บสีบ่สวยจังน้อยแต่ว่าการเดินการย่างการยืนไม่มีปัญหาเนาะ
บ่มีปัญหาครับรับประกันครับผมเป็นขา
รับประกัน พี่น้องไปไปทับเอาเด้อ
ขาทกขาถอนรับประกันครับผมครับ
ไปทับไปรุ่นออกมักพอได้ครับมันงามแล้วครับตัวนี้มันงามแล้ว
ครับ
เรื่องความสวยความงามแมนเพิ่นเลย
ครับโครงสร้างกับความหนานี่บ่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้ครับ
ราคาเด้ครับ
ตัวนี้ราคาผมเปิดไว้ เจ็ดสิบเก้านาะครับเนาะยังต่อรองเอาครับผม
เจ็ด หมื่นเก้าพันจะคอยต่อเอาพนะ
ครับ ครับผม <laughs> แต่ผู้มาเห็นตัวจริงรับรองว่าผิดหวังครับผม
มาเบิ่งวันไทยโอ้หนาคักหนาเนี่ย เห็นตัวกิ่งมุ้ยหมกตีครับตีกันอยู่แค่เล็บแค่นั้นเนาะ
ครับแมนครับผม
ซึ่งส่วนเล็บนั้นบ่แม่นส่วนที่เป็นปัญหานะครับเนาะ
ครับ
แต่งได้เฮ็ดได้ครับนี่โอ้โหตัวนี้
ครับ
เอฟ สอง นะครับใครแม่นตีเนาะ
ครับผม
เอฟ สอง นี่ครับนี่
ครับเลือดสูง
คือเอฟสาม เหมือนบุ
ครับผมเลือดมาสูงเลยครับผม
เพราะว่าจะอยู่ เอฟ สาม เหมือนได้ครับนี่หัวกะ มันมีเขาไหม
ครับ
ถ้ามันตี F นี่โอ้ไม่เสียนผลตัวนึกว่าตัวนี้ไหมเอาพี่น้องไปแต่งเล็บดีๆไปทับเอาดิดทองมา ไปจดเรียบร้อยรถ
ครับผม
สองแสนเพื่อว่าตัวนี้เนาะ
ครับ
เอาครับมือนี้ เอ็น เอฟ เนาะ
ครับ เอ็น เอฟ Farm ครับผมครับ
เอ็น เอฟ Farm ครับอยู่บ้าน แว้งดงตำบลแว้งดงอำเภอย่างศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้เปิดราคามือแรกครั้งแรกเลยเนาะ
ครับครั้งแรกครับผม
คลิปแรก เอ้า นี่ฟาร์มเพิ่นได้หั่นเหลืออยู่สามตัว อันนั้นเอาเป็นบล็อกเนาะ
ครับผมครับ
งามๆครับเลือดสูงๆฟาร์มเพิ่นก็งามๆครับคอกนี่ผู้ใดอยากเบิ่ง อยากมาเบิ่งแปลนก็มาเบิ่งอยากเฮ็ดน้ำเพิ่นเฮ็ดได้เนาะ
ครับผม
บ่บ่บ่สงวนลิขสิทธิ์ตัว
บ่ครับผมครับ
เออป้าหญ้าเพิ่นครับโอ้งามครับ
ครับ
เอาสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง เอ็น เอฟ ฟาร์มคุณนุนี่มีหยังฝากพี่น้องเฮาบ่
ครับก็ ครับสำหรับผู้อั่นสนใจอยากเลี้ยงงัวก็แวะเข้ามาเบิ่งได้ครับผมราคาก็ ถูกแพงก็ยังค่อยมาต่อรองเอาเนาะครับเนาะตามราคาอั่นท้องตลาดเฮานี่ล่ะนะครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผม
อืม ครับผมเอามาเบิ่งได้ครับตามช่องทางที่ผมบอกห่างละต้นเนาะ
ครับ ครับผมครับแม่นครับผมครับ
ครับพอกันคลิปหน้าใช่ไหมพี่น้องคลิปนี้ผมมานั่นนทั่วกับ เอ็น เอฟ Farm คุณนุสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ